ลุ้นใจหายใจคว่ำหมดเลยครับจะมาก็มาจะไม่มาก็ไม่มาเงินรางวัลก้อนโต สองพัน รับมาเลยนะครับจะถึงหมื่นอยู่แล้วตอนนี้ทุนน้อย หกพัน ทุนน้อย หกพัน ครับได้เหรียญลงกระสอบมาไม่ได้ตัวคูณได้มาสี่สิบนะครับขาด
รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
ทุกคนที่ใช้ออกซิเจนหายใจร่วมกันทั่วโลกเลยนะครับวันนี้กลับมาพบกับเช้าในการงานที่ดีตีแตกอีกเช่นเคยวันนี้จะพาทุกคนมาอยู่กับเกมที่แบบฉลองกับปีใหม่ปีนี้ครับปีมังกรใหญ่นั่นเองเกมที่มีชื่อว่ามังกรแห่งโชคลาภนะฮะไม่มีโชคเลื่อนนะครับเหลือแค่ข้าวเหนียวมาจิ้มลาบเท่านั้นเอง Fortune Dragon เนี่ยเขาบอกว่าแตกหนักแตกจริงอีกแล้วนะครับอยากรู้เข้าไปดูตัวเกมกันเลยเอาละครับวันนี้อยู่กับทางที่ตีแตกทุนน้อยหนึ่งร้อยนะครับมาดูนะครับมังกรแห่งโชคลาภมาบานเลยครับไม้แรกมาเลยคูณห้าแบบนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ฮะนี่ครับบอกเลยฉลองปีมังกรใหญ่เปิดมาด้วยปีด้วยเกมนี้แล้วก็แตกหนักแตกจริงอีกเช่นเคยนะครับผมดอกนี้มาสวยงามอารามแท้และแลตะลึงมากๆเลยทะลุไปในไม้หนึ่งแบบนี้ทะลุไปถึงเงินรางวัล super mega แล้วนะครับดูซิว่าจะได้เท่าไหร่กันนะติ๊กตอกติ๊กตอกดูสิครับมาไม่หยุดเลยมาไม่หยุดเลยเงินรางวัล super mega เจ็ดสิบเก้ามาแล้วครับผมเอาละครับผมไม้หนึ่งมาได้ถึงเจ็ดสิบเก้าแบบนี้เพิ่มไม้เป็นไม้สามเลยครับแล้วไปลุ้นกันต่อไม้สองไม่ให้นะครับผมมีหรือเปล่ามีหรือเปล่าเออมาเป็นผ้ายันแบบนี้นะครับขาดทุนไปสิครับได้มานิดเดียวแล้วนะครับไหลลงมาไม่ดีเท่าไหร่นะครับผมโอ้โหเหรียญเหรียญกระสาบไม่ได้นะครับผมนี่ครับโคมลอยมาโคมลอยมาคูณสิบเข้าไปแบบนี้เฮ้ยทำไมได้ตัวคูณเนี่ยวะโคตรเจ๋งเลยนะครับมาแป๊บเดียวครับเงินรางวัลก็ตัวหกสิบนะเล่นในไม้สามเท่านั้นนะกำไรเน้นๆเลยนะทุกคนนะเออมาไวจริงครับเหรียญมาได้ หนึ่งจุดสอง นะครับขาดทุนไปขาดทุนไปมาครับลูกบอลดิสโก้มาหรือเปล่ามาให้แบบนี้ครับคูณสิบเข้าไปอีกแล้วนะครับผมนี่ฮะลูกบอลดิสโก้มาบ่อยถ้าได้ลูกบอลดิสโก้นะครับมันจะมีโอกาสคูณให้เราเนี่ยอย่างเงินรางวัลก็ตัวหกสิบมาแล้วครับผมลุ้นให้รางวัลบอลดิสโก้มาครับรางวัลบอลดิสโก้คูณสองนี่รางวัลบอลดิสโก้คูณเท่าไหร่ไม่คูณนะครับผมได้โคมลอยมาแค่หกเท่านั้นครับเล่นในไม้สามนะเอาครับผมนี่ไม่ได้คูณด้วยครับไม่ได้คูณไม่เป็นไรบอลดิสโก้คูณไม่ไม่คูณนะครับลุ้นนะครับตัวเฮียอะไรก็ได้ครับแต่บอลดิสโก้ต้องคูณสิบนะครับผมและจ่ายด้วยนะถ้าไม่จ่ายก็ไม่ได้เฮียอะไรเหมือนกันนะครับผมเอาแบบนี้ไม่ได้คูณนะครับได้เหรียญกระสาบมาขาดทุนหน่อยเรียบร้อยครับได้ได้คูณด้วยนะครับได้มาหนึ่งจุดแปด นี่ครับได้เหรียญกระสาบมาไม่ได้คูณครับเริ่มหงุดหงิดครับเพิ่มไม้เป็นไม้ห้าเลยครับเพิ่มเป็นไม้ห้าเลยครับมาบอลดิสโก้โยนขึ้นมาแบบนี้ทองคำอลัมแท้ไปหมุนฟรีไปครับแปดหมุนนะเออหมุนฟรีไปเลยครับบอลดิสโก้ของเราบอลดิสโก้ให้มาไหมไม่มีครับห้าหมุนไม่มีครับสี่หมุน แปดหมุนไม่ให้เฮียอะไรกูเลยเนี่ยมึงจะหมุนให้ทำเฮียอะไรไม่ให้กูเลยเออคูณสิบมาแบบนี้เออสวยงามเว้ยได้มาสามสิบครับในไม้ห้าแบบนี้คูณหน่อยบอลดิสโก้คูณมาได้สักอันเถอะให้กูหน่อยเถอะไม่ให้กูเลยโอ้โหไอเวนได้มาอยู่ทีเดียวไอ้เหี้ยหมุนให้กูฟรีตั้งแปดแต่ไม่ให้เหี้ยเลยบ้าหรือเปล่าแต่เงินรางวัลรวมทั้งหมดครับสามสิบมาแล้วครับรับรางวัลไปเลยนะโอ้โหหมุนฟรีตั้งแปดไม่ให้ส้นตีนเลยกูเลยนะครับผมยังขาดทุนอยู่เลยครับเนี่ยไม่คูณอีกแล้วได้มาสามครับเล่นในไม้ห้าได้มาสามแบบนี้นะครับโอ้โหไม้นี้ก็ตึงครับไม่ได้ส้นตีนเลยอีกแล้วนะครับผมเอาครับไปกันต่อครับในไม้ห้ายังไม่ยอมแพ้ครับลุ้นตัวคูณให้มันได้เยอะๆก่อนนะลุ้นตัวคูณไม้ห้ายังมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทุกคนดูดิโอ้โหไม่มาเลยนะครับเรียกว่าแทบไม่ได้เฮียเลยขาดทุนซะส่วนใหญ่ด้วยซ้ำนะครับนี่ได้เหรียญกระสาบมาคูณสิบเข้าไปเหรียญกระสาบคูณสิบได้มายี่สิบเท่านั้นนะถูกชิบหายเลยนะครับได้มาแค่สามตัวไงถ้าได้เยอะๆนี่แบบจะคูณเยอะๆนะครับอย่างโคมลอยนี่ได้มาห้านะครับผมมาครับโดดหรือเปล่าโดดไม่โดดนะโอ้โหไม่ได้คูณไม่ได้โดดได้คูณห้าโอเค ได้มาห้าสิบโอเคครับยังใช้ได้อยู่ยังใช้ได้อยู่เออมาก่อนมาก่อนหมุนไปครับลูกบอลดิสโก้หมุนไปแต่ไม่ได้ส้นตีนอะไรเลยครับได้โคมลอยมาแค่สิบเท่านั้นเพิ่มไม้เลยครับหงุดหงิดจัดหงุดหงิดจัดเพิ่มมาเป็นไม้สิบแล้วลุ้นกันมาได้ไหมนี่ครับได้เครื่องรางโชคลาภมาแบบนี้ครับได้มาหนึ่งร้อยยี่สิบครับเออค่อยเห็นน้ำเห็นเนื้อหน่อยเว้ยเล่นในไม้สิบเนี่ยอ้าวขาดทุนก็ขาดทุนเยอะเว้ยอ้าวมาครับอันนี้ครับได้ประทัดมานะประทัดหรือสเปรย์ว่าเฮียดูไม่ออกเลยนะครับผมนี่ครับเหรียญกระสาบมาได้มาคูณสองได้เป็นแปดครับขาดทุนอยู่สองนั่นเองนะครับผมเอาแล้วครับพยันมาพยันได้แค่หกเองนะครับสามตัวพยันมาได้อีกหกนี่นะโอ้โหเฮียได้ตั้งหกหมุนไม่หมุนไปหมุนไปหมุนฟรีไม่หมุนฟรีคูณเท่าไหร่ไม่ได้คูณด้วยนะครับโอ้โหแต่ได้เงินก้อนโตทำไมไม่คูณเงินรางวัลก้อนโตถึงสองร้อยแต่ไม่ได้คูณบ้าหรือเปล่านะครับผมตอนนี้ทุนน้อยหกร้อยเท่านั้นเองหกร้อยมาเป็นประทัดแบบนี้ครับประทัดมาเออได้มาไหมอีกไม้สิบได้ไหมไม่ได้เฮียเลยครับหงุดหงิดแล้วครับเพิ่มเป็นไม้ห้าสิบไปเลยทุนน้อยหกร้อยแบบนี้ครับเพิ่มเป็นไม้ห้าสิบไปเลยแต่ต้องได้ไหมต้องได้แล้วไหมต้องได้แล้วไหมคูณห้าแบบนี้ต้องได้แล้วไหมต้องได้แล้วไหมเออมาแบบนี้ครับเรียบร้อยครับเงินรางวัลก้อนโตแค่ทางผ่านครับทะลุมาเงินรางวัลเมกะเข้ามาแล้วด้วยนะครับผมทะลุ super mega หรือเปล่ามาลุ้นกันนะครับผมแต่ถามว่าทะลุแน่ครับเพราะเงินรางวัล super mega สามพันเน้นๆเลยนะครับผมเต็งๆสามพันมาเลยครับนี่ฮะในไม้ห้าสิบในไม้ห้าสิบยังได้ขนาดนี้ครับเป็นไม้ร้อยไปเลยครับไม้ร้อยมาแล้วครับผมไม้ร้อยไม่ได้เฮียเลยทุนน้อยสามพันมาโอ้โหได้พยันมาแค่หกสิบเองนะครับผมเล่นตั้งร้อยหนึ่งครับได้มาหกสิบกูขาดทุนสี่สิบเลยเหรอเนี่ยอ้าวนี่ขาดทุนหลายร้อยแล้วครับนี่ครับคูณสิบเข้าไปแบบนี้ครับนี่ฮะโอ้โหได้มาหนึ่งพันแปดร้อยทุกคนนี่พยันนะได้คูณสิบเข้าไปครับผมโอ้ถ้าไม่ได้คูณนี่คือแย่เหมือนกันนะครับผมผมแย่ครับหมอป้าผมแย่ครับผมแย่ครับตอนนี้ไปครับตอนนี้ทุนน้อย สี่พันสี่ร้อย นะครับผมอยากได้เยอะกว่านี้ครับดูซิถึงหมื่นไหมหมุนไปหมุนฟรีไหมไม่หมุนฟรีครับแต่คูณเท่าไหร่ไม่ได้คูณด้วยไม่ได้ส้นตีนเลยเลยครับในไม้นี้นั่นเองนะครับร้อยหนึ่งมาครับหมุนดอกนี้ต้องได้แล้วไหมไม่ได้กูเชี่ยหลอกกูหมุนหลอกกูหมุนได้มาแค่หกสิบเวนแน่ๆครับทุนน้อย สี่พันหนึ่งร้อย เท่านั้นนะครับโอ้หมุนอีกแล้วหมุนแต่ไม่ให้กูอีกแล้วครับจะหมุนดีๆหรือจะหมุนด้วยน้ำตาครับนี่ไม่ให้เฮียเลยครับจาก สี่พัน กว่ากูเหลือ สามพันเก้าร้อย ครับกูจะบ้าครับนี่ทะลุมา สี่พัน เหมือนเดิมครับหมุนไม่หมุนหมุนหมุนคูณห้าคูณห้ามาแต่ไม่ได้คูณเลยนะครับไม่ได้ตัวจ่ายนั่นเองนะครับเลยไม่ได้ส้นตีนเลยเลยครับนี่คูณห้าหกสิบคูณห้ามาได้มาสามร้อยก็โอเคถือว่าคืนทุนมาได้ไหมได้ไหมไม่ได้อีกแล้วโอ้โหหมุนอยู่นั่นหมุนอยู่นั่นไม่ได้ครับดอกนี้ได้มาสองร้อยนะเออโคมไฟได้มาสองร้อยเว้ยอันนี้ไม่ได้เฮียเลยครับนี่ครับได้หกสิบบาทมานะครับผมครับนี่โอ้โหเฮียทองโคตรใหญ่เลยแต่ไม่จ่ายไอ้เฮียจะบ้านะครับผมจะบ้านะไม่ให้เลยให้หน่อยไหมเออเป็นทองแค่นั้นหนึ่งพันคูณสองได้ไหมสองพันเออแบบนี้โอ้โหฉายลุ้นใจหายใจคว่ำหมดเลยครับจะมาก็มาจะไม่มาก็ไม่มาเงินรางวัลก้อนโตสองพันรับมาเลยนะครับจะถึงหมื่นอยู่แล้วตอนนี้ทุนน้อยหกพันทุนน้อยหกพันครับได้เหรียญลงกระสอบมาไม่ได้ตัวคูณได้มาสี่สิบนะครับขาดทุนไปหกสิบครับไม้นี้นี่ครับอันนี้ขาดทุนไปสี่สิบขาดทุนร้อยหนึ่งพอดีครับเออไม่ได้เฮียเลยครับเอามาหมุนได้ไหมได้ไหมได้ไหมต้องได้แล้วแหละเออแปดการหมุนโชคลาภมามึงต้องได้แล้วเออได้ให้หน่อยวะหกหมุนมาไม่ได้เฮียเลยห้าหมุนห้าหมุนโอ้โหก็ไม่มีสี่หมุนละสี่หมุนไม่ได้สามหมุนจะไม่ให้เฮียเลยไม่ให้กูต้องแปดอันนั้นเฮียเลยให้มาเดียวแล้วให้ดีกว่านะครับผมนี่คูณเจ็ดเข้าไปคูณเจ็ดได้มาสองร้อยแปดสิบนะครับผมหมุนสุดท้ายมาหมุนสุดท้ายได้ไหมไม่ได้โอ้โหไอ้เฮียหมุนทันทีได้มาสองร้อยเจ็ดสิบกูจะบ้าท้อเหลือเกินครับท้อเหลือเกินหมุนตั้งนานเนี่ยมาแบบสองร้อยแปดสิบครับเงินรางวัลรวมรับรางวัลไปเลยนะครับ โอ้ยตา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 ยทุนน้อยหนึ่งร้อยไม่ได้ทุนน้อยสองร้อยไปเลยอะหนึ่งร้อยไม่ได้เอาสองร้อยไป ทุนน้อยห้าพันมาครับตอนนี้ลงทุนไปห้าพันแล้วทุนกำไรมาก็เยอะอยู่แหละแต่ก็อยากได้เยอะกว่านี้มีแบบทองคำมาได้อีกสองพันโอเคครับผมเออได้มาอีกสองพันเฮ้ยไม่ได้ได้คูณด้วยนี่หว่ามึงได้มาสี่พันนะโอ้โหเรียบร้อยครับแตกไปแล้วนะครับผมได้มาเก้าพันเอาแล้วครับต้องขอสรุปเลยครับเกมนี้ครับตึงๆครับจะได้ก็ได้จะไม่ได้ก็ไม่ได้ครับวันหน้าอยากทำเล่นเกมรีวิวเกมอะไรคอมเมนต์ก็ไม่ได้เลยวันนี้เกือบถึงหมื่นนะเออวันหน้าเดี๋ยวกลับมาใหม่เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้อง see you again tomorrow.